สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นนะ พักล่างไว้ก่อนนะคะ เรียนมาแล้วสองวันสลับมาบนบ้างนะ สูตรเด่นแบบสาม สามตัวนะคะ สามตัวมาได้อ่ะหนึ่งถึงสองตัวเลย ก็เดินค่อนข้างดีนะคะ สำหรับสูตรนี้นะมาได้ทุกหลักนะคะ ก็คือร้อยสิบหน่วย หากว่าเราจับสามตัวบนงวดนี้นะคะ จากสูตรใดก็ตาม ดูซิว่าจะมีติดสามตัวนี้หรือเปล่านะ อันนี้เป็นสูตรที่เราจะตามดูนะคะ ก็คือเราจะตามต่อนั่นเอง ในตัวสูตรเราจะใช้แสนบวกหน่วยบนบวกร้อยครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสามบวกห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินไปสามตัวให้ครบสามตัว เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งเราจะย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออกห้าหนึ่งเก้านะคะ ห้าหนึ่งเก้าตรงนี้เลย เพื่อที่จะออกที่สี่หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะดูข้อมูลตามคำสั่งสูตรแถวนี้ให้นะคะ ลองมาทำด้วยกันสักสองงวดเนาะ เออหลักแสนนะคะ เลขแปด หน่วยบนเลขเก้า ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสี่คูณกับสามเป็นสิบสองบวกกับห้าคงที่ แปดกับสองนี่เป็นสิบหมดไปนะเก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ได้สี่ห้าหกออกสี่หนึ่งหนึ่งงวดแรก ก็มาอยู่ที่หลักร้อยเลย เริ่มต้นนะคะ อ่ะ สี่หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวทำอีกสักงวดหนึ่งเนาะ หลักแสนนะคะ เลขสอง หน่วยบนเลขหนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่ง เลขหนึ่งนะ คูณกับสาม สามหนึ่งเป็นสาม บวกกับห้าคงที่ สามห้าเป็นแปด บวกสองเป็นสิบมาเหลือเลขหนึ่งยกมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะ เป็นงวดที่สอง นะคะ ต่อมางวดที่สองนะได้ห้าหกเจ็ดนะออกหกห้าสองเข้าสองตัวเลยค่ะมาได้หนึ่งถึงสองตัวแต่สูตรนี้ยังไม่มาถึงสามตัวนะมามากสุดสองตัวนะคะ งวดที่สี่หกเจ็ดแปดออกแปดเจ็ดสามเข้าสองตัวค่ะค่ะ งวดที่ห้านะคะ ศูนย์หนึ่งสองออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดที่หกห้าหกเจ็ดออกเก้าศูนย์หกมาที่เลขหกนะ งวดที่เจ็ดนะแปดเก้าศูนย์ออกศูนย์หนึ่งเก้า เข้าศูนย์กับเก้าอ่า มาสองตัวบ่อยเลยนะคะ งวดที่แปดเจ็ดแปดเก้าออกเก้าศูนย์สาม งวดที่เก้านะศูนย์หนึ่งสองออกสองเจ็ดสอง งวดที่สิบหกเจ็ดแปดออกแปดเจ็ดสอง เข้าสองตัวนะคะ งวดที่สิบเอ็ดสี่ห้าหกออกหกศูนย์ห้า งวดที่สิบสองสามสี่ห้าอ่ะออกห้าสาม ศูนย์นะห้าสามศูนย์มาสองตัวนะคะ แล้วก็งวดที่สิบสามสองสามสี่ออกสี่ห้าสาม นะคะ งวดที่ สิบสี่นะ หกเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดสอง เข้าเจ็ดกับแปดนะ ต่อมา งวดที่สิบห้าสามสี่ห้าออกสี่เจ็ดแปดเลขสี่นะคะ งวดที่สิบหกเจ็ดแปดเก้านะออกแปดหนึ่งสองได้เลขแปดหลักร้อย นี่หลักร้อยแถวนี้นี่เข้าแทบทุกงวดเลยนะ ต่อมางวดที่สิบเจ็ด แปดเก้าศูนย์นะออกสองศูนย์สองนะย้ายไปสิบ งวดที่สิบแปดนะสามสี่ห้าออกสี่สี่หกอันนี้ทั้งร้อยทั้งสิบนะ สำหรับงวดนี้มันมีดอกจิกให้ดูนะคะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยเนี่ยดอกจิกคือมีทั้งบนมีทั้งซ้ายมีทั้งขวาแล้วมันชอบมาจะมาตัวนี้กับตัวนี้หรือตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้แต่ตัวที่อยู่ ล่างลงมาเนี่ยมันชอบมานะคะเนี่ยอย่างเลขสามใช่ไหมมาสี่กับสามเนี่ย ให้ดูนะคะสำหรับงวดนี้ก็จะเจอลักษณะแบบนั้นนะ ก็คือตรงงวดที่สิบแปดนี่ออกมาแล้วสี่สี่หกใช่ไหมเลขสี่ต่อมางวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจารย์เนี่ยไปชอบเลขศูนย์นะคะตัวเนี้ย อ่าแล้วในครบบนก็จะมี เก้าห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่เนาะมีห้าตัวนะที่จับ จากครบนะ ครบสามตัวบนน่ะ จำได้มันจะมีมันจะมีค่ากันนะไม่ได้เขียนไว้อย่างนี้นะแต่มันจะมีเลขตัวนี้แหละเก้ามีเลขเก้าเลขห้าเลขหนึ่งเนี่ยสามตัวนี้มีแล้วก็มีศูนย์มีสี่อาจารย์ก็จับเป็นห้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์สี่อะไรฉิดเฉียดไปเนาะไม่ได้เอาเลขหนึ่งนะคะมันออกมาเป็นเนี่ยเลยสามตัวข้างหน้านี่เลย เลขเนี้ยมันเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะมี ประมาณสี่ห้าสูตรชนที่ศูนย์เยอะเลยนะคะและศูนย์เนี่ยคือเลขตัวแทนของเขาก็คือเลขห้านะคะ ศูนย์เนี่ยเด่นมากนะคะแต่มันไม่มามันมาเลขตัวแทนนะคะแล้วตัวเนี้ยแบบเนี้ยที่อาจารย์เจอก็ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะ เลขห้าจะอยู่ตรงนี้เป็นดอกจิกกับอย่างที่บอกไปนะตามนี้นะ เดี๋ยวงวดนี้นะยังไม่ทราบว่าจะเป็น ตัวไหนบ้างเนาะ อันนี้คือของเก่านะบอกไปแล้วนะมันชนห้าตัวนะเลขสิบตัวเหลือห้าตัวแล้วในห้าตัวก็คัดมาสามตัวอย่างนี้ก็น่าจะง่ายเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์จะทำให้นะคะอยากชมก็กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์และสิ่งสำคัญที่สุดต้องช่วยอาจารย์ชมโฆษณาถ้าใครไม่ชมโฆษณาไม่มีรายงานเข้ามางวดนี้อาจจะงดวางนะคะท่านผู้ชม อันนี้เรามาดูตรงนี้เลยเนาะ งวดที่งวดที่แล้วนะที่ออกเก้าห้าหนึ่ง อันนี้อาจารย์งวดที่แล้วสอนละเอียดนะงวดนี้เอาสองสองงวดแรกกับสองงวดท้ายพอ เราก็มาดูตรงหลักแสนก่อนเลขเก้า หลักหน่วยบนเลขหก ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสามสามสามเป็นเก้าแล้วก็ห้าคงที่ ห้ากับเก้าสองตัวนี้เป็นสิบสี่สี่กับหกก็เป็นสิบหมดไปนะเหลือเลขเก้าตัวนี้ยกมาเลยเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งออกห้าเก้าห้าหนึ่งนะคะ มี เอฟ ซี อาจารย์ถูกนะคะ ถูกจากครบบนจับชนกันได้แหละคือเขาเอาทุกตัวไปไขว้ๆกันนะตามภาษาคนที่เขาชอบเนาะอาจจะมีเลขอะไรของเขาฮะ เก้ากับหนึ่งนะนี่เข้าเก้ากับหนึ่งนะ เนี่ยแล้วอาจารย์จะเจอตัวแรกเดี๋ยวต้องจดไว้นะคะเดี๋ยวก็จะลืมเพราะเดี๋ยวเรียนหลายสูตรไปแล้วลืมนะคะ ครั้งที่แล้วอาจารย์ก็จำได้ว่าได้แบบนี้คือเลขห้าบอกต้องหลายรอบนะใครตั้งใจฟังก็น่าจะได้และเลขห้านะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าฮะก็คือมาแบบนี้แบบนี้แล้วก็ลงมาที่ตัวนี้อันนี้ก็คือเลขหนึ่ง จะเป็นหนึ่งกับศูนย์หรือหนึ่งกับสองหรือหนึ่งกับเลขอื่นก็ได้แล้วแต่นะคะเราก็ยังไม่ทราบ งวดที่แล้วศูนย์ไม่มาอาจจะมางวดนี้ก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูครบอีกทีหนึ่งเนาะ เออก็ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยจะมีตัวไหนบ้างนะแต่ว่าอาจารย์เน้นเดี๋ยวต้องไปจดไว้ก่อนเจอแบบนี้คือเลข เลขหนึ่งนะคะ อาจารย์ชอบหนึ่งกับชอบศูนย์ระหว่างสามตัวนี้ชอบหนึ่งกับชอบศูนย์ชอบสองตัวนะคะ ชอบสองตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ทีนี้มางวดนี้งวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งเรามาดูหลักแสนเลขเจ็ด หน่วยบนเลขหนึ่ง ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเก้า เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ เจ็ดกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่ สี่กับห้าก็เป็นเก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบพอดีนะได้ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเราก็จะรอผลอยู่เนาะว่าสำหรับงวดนี้นะสูตรค่อนข้างเดินดีนะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่า แล้วก็มีทางเลขด้วย นะคะทางเลขเนี่ยอย่างแบบนี้นะท่านผู้ชมศูนย์มาหกเนี่ยมาเก้าแล้วก็ลงมานี่ใช่ไหม แล้วก็โยกมานี่ก็ทะลุมานี่แล้วก็มานี่ไอ้นี่ก็ตรงมานี่เลยเนี่ยทางดีมากเลยนะอันนี้ทำให้แล้วก็ติ๊กให้เลยนะเนี่ยแล้วมันก็มานี่ ก็มานี่บางทีเราก็ดูทางเลขด้วยนะส่วนไอ้พวกนี้ก็ตรงมาตรงมาหมดเลยนะคะมาถึงนี่เลยไอ้พวกนี้ก็ตรงมาตรงมา พอมาช่วงตรงนี้มันก็จะแยกมานี่จากนี่มานี่แยกมานี่แล้วก็กลับมานี่แล้วก็ทะลุมานี่เลย เนี่ยทะลุมานี่อาจารย์เก่งว่างวดนี้น่าจะติดเลขหนึ่งตัวนี้อาจจะติดมาตัวหนึ่งนะคะ เก้าห้าหนึ่งนะตัวนี้เลยเลขหนึ่งนะคะ ทำไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปบันทึกไว้นะตัวนี้สำคัญ นะคะ ก็รอผลเนาะอ่ะสำหรับช่อง Me De Channel นะคะสูตรหวยเนาะถ้ามีสูตรหวยแบบบางอย่างเงี้ยก็จะแบ่งปันให้นะคะ ยกเว้นนะ สูตรทำเงินนะคะท่านผู้ชมต้องไปคุยกันหลังบ้านนะไปที่ Facebook ชื่ออาจารย์เลยนะ ชื่ออาจารย์พิมพ์ชื่ออาจารย์ไปแล้วก็ไปทักมานะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบวกเพิ่มเพื่อนแล้วก็คุยกันนะคะ อาจจะมีการต่อรองอะไรบ้างนะคะเพราะว่าสูตรทำเงินนะคะอ่าก็ต้อง ถ้าเราปล่อยให้ไป อ่าเราก็ไม่ทราบว่าใคร หวังดีไม่หวังดีอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าบางสูตรก็สอนบางสูตรก็บางเคยบางครั้งก็เคยสอนแต่บางท่านก็อาจจะลืมไปอะไรแบบนี้ นะคะ อาจารย์ก็ให้ดูตัวสูตร บางทีมันดูได้ไม่หมดนะท่านผู้ชม มัน มันได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวลดลงไปอีกทีสิ มันจะหลุดไปไหมอืม บางทีอาจารย์ก็กลัวมันจะหลุดอ่ะ ดูตามนี้นะแคปหน้าจอไว้ก่อน น่าสนใจนะคะเลขเลขหนึ่งเนี่ย ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยชอบสองตัวนี้ถ้ามันไม่มานี่มันก็อาจจะมานี่ ในเมื่อมันโยกมานี่มันต้องมานี่นะหรือมันจะมานี่ หรือจะได้สองตัวบางทีมันก็ได้สองตัวนะได้สามก็ได้สี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สามกับสี่อย่างเงี้ยเจ็ดกับแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรเด่นบนนะเออต่อจากคลิปนี้ใครขอตัวสูตรไหนมาเดี๋ยววางให้ อาอาจจะไปวางสองตัว ครบสองตัวบนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะวางเป็นครบสามตัวบนเอาระยะวัดดวงไปก่อนก็ได้นะคะวางให้สามสูตรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวางตอนไหนก็แล้วแต่นะคะความเหมาะสมนะ อาจารย์ลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ